เปิดชีวิตปัจจุบันอ๊อฟ ชนะพลหันทำอาชีพนี้เปิดชีวิตปัจจุบันอ๊อฟ ชนะพลหันทำอาชีพนี้พระเอกหน้าเด็กตลอดกาลประจำวิกหลากสีคงไม่มีใครไม่รู้จักเขาสำหรับหนุ่มอ๊อฟ ชนะพลต้องบอกเลยว่าเป็นพระเอกหนุ่มที่ขยันมากๆที่หลังจากเกิดสถานการณ์โควิด -19 ทำให้หนุ่มอ๊อฟต้องหยุดงานในวงการผันตัวเองมาขายของแทนซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวยังได้ออกมาเปิดใจถึงการมาขายขนมปังหน้าหมูในครั้งนี้ว่าขนมปังหน้าหมูเป็นอาหารที่คุณแม่ทำให้ผมทานเป็นประจำอยู่แล้วครับโดยหนุ่มอ๊อฟเป็นถึงดาราที่มักจะใช้เวลาว่างในการหาอาชีพเสริมทำอยู่เสมอโดยอ๊อฟ ชนะพลได้ใช้เวลาในช่วงที่ไม่มีงานละครหรือว่าว่างจากงานอีเวนต์หาทำอาชีพเสริมในการขายขนมปังหน้าหมูช่วยทำกับคุณแม่กัน2คนเพื่อหารายได้เสริมในช่วงที่ว่างมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้บ้างและมีบริการขับรถส่งขนมปังด้วยตัวเองอีกด้วยสุดยอดไปเลยค่ะสำหรับขนมปังหน้าหมูเป็นอาหารที่คุณแม่กับอ๊อฟทานกันเป็นประจำอยู่แล้วและตอนนี้ต้องใช้เวลาอยู่บ้านนานๆทำให้อยากมีกิจกรรมทำเพิ่มและหารายได้เสริมอีกด้วยก็เลยตกลงกันว่าจะขายในราคาถูกคุณภาพดีโดยช่วยกันทำกับคุณแม่รับออเดอร์และส่งในตอนเช้าอ๊อฟ ชนะพลกล่าวว่าปกติเราจะมีอีเวนท์ทุกเดือนละครก็ไม่ได้ไปถ่ายรายการก็หายไปเลยมองว่าเราน่าจะหารายได้เสริมเข้ามาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายภายในบ้านนิดๆหน่อยๆเพราะเราไม่ได้ขายแพงกำไรกล่องหนึ่งไม่กี่บาทแต่เรามองว่ารายได้น้อยยังดีกว่าไม่มีเลยในประโยคที่ว่าอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเพิ่งมาเข้าใจความหมายจริงๆว่าสิ่งที่เราได้ยินมาเราได้เอามาใช้จริงๆในวันนี้และทำให้ประโยคนี้มีความหมายกับเรายิ่งขึ้นเงินน้อยทำไมจะไม่มีคุณค่าเรามีเงินเกือบล้านบาทถ้าเราไม่มีเงินเล็กๆน้อยๆส่วนนี้ที่เติมเข้าไปยังไงเราก็มีไม่ถึงล้านส่วนเรื่องที่ว่าจะทำต่อไปไหมถ้าหลังจากที่กลับไปถ่ายละครแล้วออฟได้กล่าวว่าโดยในช่วงว่างๆก็จะวางแผนเอาไว้ว่าถ้าสามารถทำออเดอร์ได้ก็จะโพสต์ว่าทำได้นะใครอยากทานก็ออเดอร์มาเลยเรียกได้ว่าแม้จะเป็นดารามีงานในวงการบันเทิงแล้วก็ยังขยันหารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆไว้ใช้จ่ายภายในบ้านโดยมองว่าถึงเงินจะน้อยแต่ก็มีคุณค่าสามารถนำไปจ่ายหรือเก็บออมได้เช่นกันขึ้นแท่นพระเอกหนุ่มผู้ขยันจริงๆค่ะถือเป็นตัวอย่างที่ดีเลย